เฮ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เอ่อ ก่อนที่จะไปทำการ watch party นะครับ พี่อาร์ตก็พามาเที่ยวอีกแล้ว ก็มาหาซื้อรองเท้า มีอยู่คู่เดียว หมายถึงผมมีอยู่คู่เดียวนะครับ ตอนนี้พี่อาร์ตกำลังหาร้านอยู่ อะไรพี่ นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างหน้า
วันนี้อากาศเป็นไงบ้าง
โคตรหนาวอ่ะ วันนี้มันเย็นอ่ะ เมื่อวานมันยังมีความแบบ ความหนาวแต่ไม่ใช่ความเย็นอ่ะ
<laughs>
เข้าใจปะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
เย็นกับหนาวมันต่างกันอยู่นะใช่ปะ
เออแต่เนี้ยเย็นด้วยหนาวด้วย
เออ อันนี้มันแบบ มัน มันเย็นอ่ะ มันเย็นแบบฟรีซอ่ะ อากาศวันนี้คือ โอ้โห ตื่นมาแทบไม่อยากจะลุก เพราะว่า เพราะว่านอนดึกไง อ่าใช่ใช่
อืม วันนี้กินอะไรยัง
วันนี้ยังไม่ได้กินแต่กินไอ้
กินอะไรดีวะ
Krispy Kreme เมื่อวาน
อ๋อ <laughs> กินคนเดียวหมดเลยเหรอหกอัน
ยัง
อ๋อ
ยังกินวันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาอะไรกินเหรอใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกินอะไรกัน ซึ่งโอ้
โอ้โอ้ <laughs> โอ้โห
พี่เขาก็รีบเกิน
เกือบไปแล้ว
เกือบได้เงินฟรีนะเมื่อกี้
ใช่ใช่เหรอ
เออเราสามารถเรียกเท่าไหร่ก็ได้
โอ้
อันนี้ผมหยอกผมมันเรียกได้จริง
เกือบเองวิ่งออกไปเลยอะ
ยานก็กำลังจะพาไปกินรองเท้าครับเอ้ย
ไปซื้อไปซื้อ
ซื้อซื้อหิวแล้วเข้าห้องน้ำก็ต้องเข้าด้วยกัน
แหมห้องเดียวกันเลยนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
หมายถึงว่าเราเดี๋ยวมันจะหลงพี่อาร์ตจะทิ้งพวกผมไปไปด้วยกันพี่ขอร้องล่ะ
ไม่ได้เลย
พี่อ่ะ
ยังไม่ถูกใจนะ
พี่ไปพี่ซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกร้านหนึ่งถึงสองร้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหาอะไรกินละ
โอเคไป พี่หาอะไรอยู่
ตัดคลิปอยู่
อ้าว ถึงเวลาแล้ว ไป
เอ บี ซี ของเรา
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ เอ้า
ไม่ใช่
เอ้าหรอ
ไม่ใช่
ทำไมเขา มี บริการเต็มเลยอะ
ผมว่านะ เขาน่าจะมีพวก
ไป
เซเลบอ่ะ
เจฟหรอ จริงเหรอ
ก็คือคุณนั่นเองผมลืมบอก
ไปไหนกันแล้ว
การไปแล้ววะ วันนี้คิดว่ามีทีมไทยมีหนึ่งไก่ปะ
วันนี้มีหนึ่งไก่แน่นอน
นี่ <laughs> ทีมไทยเหรอ่ะ
เออ แบบห้าห้าร้อยคิว
โอ้โห รวย
เอาเงินกลับบ้าน
ลดลดลดเนี่ย หนึ่งคิวเท่าไหร่นะ
หนึ่งคิวสามพันบาท
โอ้โหก็หนึ่งร้อยดอลประมาณ
ใช่ เพลินๆเลย ไม่ เดี๋ยวผมไปซื้อไงพี่
อันไหนมึงมึงเล็งอันไหนไว้
ตัว ตัวเนี่ย ตัวพี่บู
โมเมโล นิวร้าน อ้าวอันนี้ไง
ไม่เดี๋ยวผมไปซื้อ วี ห้า ผมชอบแบบ feel เหมือนไนกี้มากกว่า
เนี่ยวีห้า
ไม่สีดำมันไม่สวยอ่ะ อะไร อ๋อ สวัสดีครับผม กินข้าว พี่อาร์ตพามาอีกแล้ว เดี๋ยวไปดู
คม เอาก่อนนะหนึ่งที มากก็ให้
เลาะมาเลาะ
มากก็ให้ อร่อยไหม
ไปไงครับเมื่อกี้
ระวังระวัง ไปเอา อะไรนะ
ร้านเมื่อกี้ที่เรากิน
อร่อยครับ
อิ่มไหม
อิ่ม อร่อยดี ผมว่า
เต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบผมว่า ให้เจ็ดแปด
ว้าว
ประมาณ มันเป็นข้าว
กินได้นะกินได้เออ
มันเป็นมันคือข้าวปกติที่เขากินกันนะ
เออแต่สัตว์
เอออะไรแบบเนี้ย
อืม
เบสเบสเขามันก็ประมาณนี้แหละ ใช่แต่เดี๋ยวเราไปพาพี่อาร์ตไปซื้อรองเท้าต่อ ฮะ
ต้องพาเราสิ
ฮะ
เออ
ไม่ของผมมันยังไม่มี ผมยังไม่หาไม่เจอใช่
หาดูฮะเออ
ใช่แต่เดี๋ยวจิ๊บก็จะดูสักร้านหนึ่งอยู่
นี่
ใช่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจการเดินซื้อของอะไรเรียบร้อยแล้ว พี่อาร์ตก็โดนไปประมาณเก้าแสนนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็โดนโดนกันคนละคู่นะผมว่า อ่า คนละคู่ ก็เรียบร้อยครับ ที่กังนัมนะครับ พวกเราที่มาตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วเดี๋ยวเราจะไป watch party ต่อที่งานนะครับ เดี๋ยวกำลังเรียกรถอยู่ โอ้โห ตอนนี้หนาวมาก มันเป็นหนาวแบบ มันเย็นอ่ะ
เออ
มันเย็นแบบเย็นแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่งานครับ ดูว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เจอกัน เอาว่าแล้วเขาเปิด เปิดตัวแล้วดิทุกคน เปิดตัวมาแล้วดิ ชี้ ฮะ ก็แย่แล้วไปเดินด้วยเหรอ ก็แย่แล้วน้องยาน้อง <laughs> เดี๋ยว โห เกือบแล้วนะ เกือบได้ไปเดินมาแล้วนะ ในงานมีอะไรขโมยได้บ้างไหมโอ้โหมีเยอะเลยฮะ อะไร ทำทำไม
เจ ดี ไอ เหรอ
พูดเกาหลีหน่อย อันยองฮาเซโย เอ่อเชริมกายมิดา
อะไร บอย
เย่
ก่อนอ่ะ
เออที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ
อันนี้ดู อยู่ในงานเลยป่ะหรือว่าแบบอยู่หลังเวทีหรืออะไรยังไง
อ่าอ่า
อยู่ทางเข้างานพี่
เออทางเข้างาน
ใช่เหรอ
ใช่ทางเข้างาน
ร้อนๆปะ
โอปอนเอาให้
เฮ้ย
เชียร์หนูลินเชียร์อี
แต่ได้
โอ้โห
เอ
คืนเหมือนกันนะครับบานาน่าวานเอาคืน
โอ้โหโอ้โห